สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดกันสักหน่อยนะครับ เป็นสูตรล่างนะครับล่างชุดเดียวนะครับ มาดูกันเลยครับใช้รางวัลที่1ครับ2ตัวครับ2 4 4 0 8 3นะครับแล้วก็57 8 3 7 8 9 3 8 3นะครับ สูตรนี้ใช้หลัก10ล่างนะครับบวกด้วย หลักหน่วยล่างไอ้10บนครับตัวบวกหน่วยล่างนะครับ แล้วก็10ล่างบวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ นะครับ มาดูผลลัพธ์นะครับ9บวก8 9บวก8ได้7นะครับ7แล้วก็9บวก9 8ตรงนี้8 2 16บวก9เป็น5ครับได้75ออก57นะครับ ต่อมา8 8บวกกับ7ได้5นะครับ5 5 7 2 14ได้9นะครับ ออก59นะครับแล้วก็ นะครับ8นะครับ8นะ9บวก9บวก3เฮ้ยโทษทีครับ59ตรงนี้ไม่ใช่83นะ ผมก็ดูผิดนะครับ59นะครับ9บวก9ได้8นะฮะแล้วก็9บวก9ตรงนี้ได้8 8 8บวก5ได้3ออก38นะฮะล่าสุด นะครับตัวเลขลงเป๊ะพอดีเลยนะครับ นี่ครับ สลับกัน ก็ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับเพจ เพชรกล้าเด็กชายนำโชค ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพจนี้นะครับ ใน Facebook นะครับ10บนบวกหน่วยล่างนะครับ5บวก8ได้3นะครับ แล้วก็8 2 16บวก3เป็น9ได้39ครับวันนี้ นะครับรอผมนะ39นะครับ นะก็อย่าลืมนะฝากกดติดตาม เพจนี้ด้วยนะครับเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ